สวัสดีครับผมเขยจาก Channel KOEY WITH MIEW นะครับยังไงก็ต้องสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกของปี 2021 ที่ผมจะมารีวิว Product ตัวหนึ่งนะครับซึ่ง Product ที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแบรนด์ H&Y ที่เป็นผู้ผลิตฟิลเตอร์คุณภาพสูงจากประเทศฮ่องกงซึ่งผมก็เคยทำรีวิวตัวฟิลเตอร์ของแบรนด์ H&Y ไปหลายตัวแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูที่ลิงก์ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ Product ที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้นะครับก็จะเรียกว่าเจ้าตัว revoring ตัวนี้เลยนะครับนี่สำหรับเจ้าตัว revoring ตัวนี้นะครับทางแบรนด์ H&Y เนี่ยก็ได้เปิดให้จองใน Kickstarter เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับซึ่ง Product ตัวนี้ก็เรียกเสียงฮือฮาไปได้ทั่วโลกเลยนะครับแน่นอนว่ารวมถึงตัวผมด้วยนะครับตอนที่มันออกมาใหม่เนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากๆนะครับกับ Product ชิ้นนี้ความน่าสนใจของเจ้าตัว revoring ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ที่จะมาทดแทนการใช้ Step Ring ถ้าเรามีหน้าเลนส์หลายๆขนาดเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาในการเปลี่ยน Step Ring อยู่ตลอดเวลานะครับตรงนั้นก็จะทำให้เราเสียเวลาในการทำงานมากๆทาง H&Y เนี่ยเขาก็เลยคิดค้นแล้วก็พัฒนา Product ตัวนี้โดยใช้เวลามากกว่า 3 ปีด้วยกัน แล้วก็ตัว h&Y RevoRing เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกที่ผมได้มาตัวนี้นะครับจะเป็น revoring ที่จะเป็นทั้งตัว Adapter แล้วก็จะมีฟิลเตอร์แบบ Built-in มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวฟิลเตอร์เนี่ยจะเป็นแบบ Variable ND filter ND 3ถึง ND 1000ที่จะมีความเข้ม 1.5 ถึง 10 stop แล้วก็จะมีตัว cpl filter ที่มาคู่กับตัว variable nd filter ตัวนี้เลย ก็จะเป็นแบบ built-in มาให้ในตัวเลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับจะเป็นตัว adapter อย่างเดียวที่เราสามารถเอาฟิลเตอร์ของเราเนี่ยมาใส่เข้ากับตัว adapter revoring ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าผมยังไม่มี Product ที่เป็นตัว adapter อย่างเดียวนะครับ ยังไงถ้าตัว Product ที่เป็น adapter อย่างเดียวมาแล้วเนี่ย ผมจะทำการรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เลยจะเป็นการรีวิวตัว revoring ที่มี variable nd filter แล้วก็ตัว cpl filter แบบ built-in มาให้ในตัวตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับจุดเด่นของตัว revoring ตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่มาทดแทนการใช้ Step Ring ของเรานะครับ โดยที่เราไม่ต้องพก Step Ring ไปใช้งานหลาย ๆ ตัวให้ยุ่งยากอีกต่อไป ซึ่งตัว revoring เนี่ยก็จะทำหน้าที่แทน Step Ring ไปในตัวเลย หรือว่าเรียกว่ามีตัว Step Ring หลายขนาดก็ได้นะครับ ให้เราสามารถปรับแล้วก็ใช้งานตามขนาดหน้าเลนส์ของเราได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว revoring ที่เราสามารถทำงานได้ง่าย แล้วก็คล่องตัวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ ขนาดของตัว revoring เนี่ยก็จะมีให้เลือกซื้ออยู่ 4 ขนาดด้วยกันนะครับ แล้วก็แต่ละขนาดเนี่ยก็จะมีราคาที่แตกต่างกันออกไป แล้วก็ในอนาคตเนี่ยทาง H&Y เขาก็จะมีตัว revoring ที่มีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นกว่านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับผมก็แนะนำให้ซื้อเจ้าตัว revoring ให้ครอบคลุมกับการใช้งานตามขนาดหน้าเลนส์ที่เรามี ซึ่งอย่างผมเนี่ยก็จะเลือกใช้ revoring ที่มีขนาด 67 ถึง 82 mm เพราะว่าเลนส์ที่ผมมีส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเลนส์ full frame ที่มีขนาดหน้าเลนส์อยู่ที่ 67 ถึง 82 mm นะครับผมจะไม่มีหน้าเลนส์ที่มีขนาดเล็กกว่านี้เลย ก็สำหรับใครที่มีขนาดหน้าเลนส์ที่เล็กกว่านี้นะครับผมก็แนะนำให้เลือกซื้อให้ตรงกับการใช้งานตามขนาดหน้าเลนส์ของเราโอเคครับผมแล้วก็มาถึงวิธีการใช้งานของเจ้าตัว revoring ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ให้เราจับที่ตัวด้านหลังของตัวฟิลเตอร์เอาไว้มือหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งเนี่ยให้เราบิดหมุน ตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ มือขวากับมือซ้ายจะหมุนสวนทางกัน เพื่อทำการปลดล็อกตัว revoring ตัวนี้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับก็จะใส่เข้ากับหน้าเลนส์ที่ 82 mm แล้วก็ถ้าผมหมุน ไปอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะใส่เข้ากับหน้าเลนส์ที่ 67 mm อย่างเลนส์ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเลนส์ซัมยังที่มีขนาดหน้าเลนส์ที่ 82 mm ผมก็จะทำการประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการปล่อยตัว revoring ตัวนี้นะครับ พอปล่อยแล้วเนี่ยตัว revoring ก็จะคลายล็อก หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อทำการล็อกตัว revoring ให้แน่นมากขึ้น แล้วก็สำหรับความแน่นหนาของตัว revoring ตัวนี้นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราหมุนตามล็อกที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ตัว revoring เนี่ยจะไม่สามารถหลุดหรือดึงออกมาได้ง่าย ๆ อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความแข็งแรงของตัว revoring ให้ดูนะครับว่า มันจะสามารถติดที่หน้าเลนส์ได้ขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับมือเดียว นี่นะครับ ผมไม่ได้ประคองอะไรนะครับ น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ นี่ สะบัดก็ไม่หลุดนะนี่ แล้วก็ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเจ้าตัว revoring ไปใช้กับขนาดหน้าเลนส์อื่นๆนะครับ อย่างเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่ 82 mm นะครับ ซึ่งใหญ่ที่สุดเลย แล้วก็ผมมีตัว Samyang 35 มิล f1.4 ตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมีขนาดหน้าเลนส์อยู่ที่ 67 mm ก็ให้เราทำการคลายล็อกง่ายๆเลยครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เอามาครอบที่หน้าเลนส์ของตัว Samyang แล้วก็ให้เราหมุนไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันตึงมือนิดๆ นี่นะครับ เพียงเท่านี้ เราก็จะใช้งานตัว revoring ได้ง่าย ๆ แล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ รวดเร็วมากๆนะครับ นี่ ผมจะ เปลี่ยนปุ๊บ เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนตัว VND filter จากขนาดหน้าเลนส์ 67 mm มาใช้งานกับตัว 82 mm ได้ง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเจ้าตัว revoring ตัวนี้นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนการใช้งานได้รวดเร็ว แล้วก็คล่องตัวขึ้นมากๆสำหรับตัว revoring นะครับก็จะถูกออกแบบมาให้เป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็จะใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมที่มีความทนทานแข็งแรง และที่สำคัญนะครับก็จะมีฟิลเตอร์แบบ built-in มาให้เราใช้งานถึง 2 แบบด้วยกัน ที่ตัวแผ่นฟิลเตอร์ด้านหน้าสุดนะครับก็จะเป็นตัว variable ND filter ND3 ถึง ND 1000 ที่มีความเข้มอยู่ที่ 1.5 ถึง 10 stop ประโยชน์ของ ND filter เนี่ยก็ได้ช่วยให้เราสามารถควบคุม shutter speed ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับตัว variable ND filter แล้วก็สังเกตตรงนี้นะครับที่ด้านข้างของตัวฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมี pin เล็กๆ ที่เราสามารถปรับระดับความเข้มของตัวฟิลเตอร์ได้ แล้วก็ตรงฟิลเตอร์เนี่ยก็จะมีตัวเลขแล้วก็มีขีดสีขาวไว้บอกว่าเรากำลังหมุนไปที่กี่ stop แล้วนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเขียนว่า min นะครับ ก็คือ minimum จะมีความเข้มอยู่ที่ 1.5 stop แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น เลข 2 ที่มีความเข้ม 2 stop ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 4 5 ที่มีความเข้มตามตัวเลขเลยนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าจากเลข 5 เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่มีเลข 6 7 8 9 10 แล้วนะครับ ก็จะเป็น max เลย หรือว่า 5 stop ถึง 10 stop เนี่ยก็จะมีความเข้มที่ค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับ จะถี่มาก เขาก็เลยไม่ได้ใส่ตัวเลขมาให้เรานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย ผมมองว่าเราจะดู stop ได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราจะไม่สามารถรู้เลยนะครับว่าเราหมุนไปที่กี่ stop แล้ว แล้วก็ฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบบ built-in มาให้ในตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว cpl filter ประโยชน์ของตัว cpl filter เนี่ย เราสามารถหมุนตัดแสงสะท้อนที่เกิดขึ้นตามวัตถุต่างๆ ได้ ก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับการถ่ายภาพแล้วก็การถ่ายวิดีโอ แล้วก็มาดูที่ด้านข้างที่เป็นตัว cpl filter นะครับ เราก็จะเห็นตัว pin เล็กๆ อีกตัวหนึ่ง จากที่ผมไปทดลองมาเนี่ย เราสามารถหมุนตัดแสงได้แบบ 360 องศา โดยที่เวลาเราหมุนตัดแสงแล้วเนี่ย มันจะไม่ไปกระทบกับตัว VND filter ที่อยู่ด้านหน้า ก็คือเวลาเราหมุนไปแล้วเนี่ย ความเข้มมันจะไม่เปลี่ยนไปด้วย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าสุดของตัว revoring เนี่ยที่เป็นแผ่นด้านนอกจากตัวฟิลเตอร์ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นแม่เหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาตัว lens cap แบบนี้นะครับ นี่ที่เป็นของยี่ห้อ H&Y มาปิดไว้ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ โดยที่ตัวนี้ก็จะเป็น magnetic เหมือนกันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เราก็สามารถประกบเข้าไปแบบนี้ได้เลย แล้วก็ตัวแม่เหล็กเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆนะครับ คือมันดูดได้หนึบมากๆนะครับนี่ตัว lens cap เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงที่เอาไว้ป้องกันตัวฟิลเตอร์ของเราได้นะครับนี่แต่ว่าผมก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว lens cap ตัวนี้ไม่ได้แถมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เราจะต้องซื้อแยกเอาเอง ซึ่งถ้าเราซื้อตัว revoring ที่เป็น VND บวก CPL มานะครับ ก็จะมีเพียงแค่กระเป๋าสำหรับใส่ตัว revoring ตัวนี้นั่นเอง อันนี้เขาก็น่าจะให้มาในแพ็กเกจเลยนะครับ ไม่น่าให้เราซื้อแยกแอบเสียดายนิดนึง แล้วก็ในอนาคตนะครับทาง H&Y เนี่ยเขาก็จะออกแบบให้มีอุปกรณ์เสริมที่สามารถเอามาติดเข้ากับตัว magnetic ด้านหน้าตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าทาง H&Y เขาจะมีอุปกรณ์เสริมอะไรมาให้เราเล่นบ้างนะครับ เรามาดูวัสดุแล้วก็คุณภาพของตัวฟิลเตอร์ตัวนี้กันต่อเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าฟิลเตอร์จากทาง H&Y เนี่ยก็จะมีเกรดคุณภาพที่สูงมากๆนะครับ โดยทาง H&Y เนี่ยเขาก็จะใช้ชิ้นแก้วเป็น German Schott B270 Glass แล้วก็จะมีการเคลือบตัว nano coating เพื่อกันน้ำกันฝุ่น กันรอยนิ้วมือ แล้วก็ลดแสง flare จากพระอาทิตย์ได้ด้วย และเนื่องจากตัว revoring ที่ถูกออกแบบมาให้มีวัตถุประสงค์ ที่ให้เราสามารถทำงานได้หลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมการทำงานที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับ ก็จะมีทั้งตัว variable nd filter ตัว cpl filter แล้วก็เป็น step ring สามารถปรับขนาดไปในตัวได้เลย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดในการใช้งานตัว revoring ตัวนี้อยู่นะครับ โดยที่ข้อจำกัดนี้นะครับจะเป็นการเกิดเอฟเฟกต์ X cross ถ้าเราใช้เลนส์มุมกว้างที่มีช่วง stop สูงๆเนี่ยก็จะเกิดเอฟเฟกต์ X cross ขึ้นได้ง่ายมากๆนะครับ เราก็เลยต้องเลือกใช้ความเข้มของ VND ให้เหมาะสมกับทางยาวโฟกัสของเลนส์นั้นๆด้วย แล้วก็ที่ผมเขียนขึ้นไว้ทั้งหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อจำกัดในการใช้ VND เพื่อไม่ให้เกิดเอฟเฟกต์ X cross ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นช่วงเลนส์ที่มีระยะประมาณ 85 mm ขึ้นไป เราสามารถใช้ตัว VND ได้แบบเต็มที่ถึง 9-10 stop เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเลนส์มุมกว้างเนี่ยเราก็จะมีข้อจำกัดอยู่พอสมควรเลยนะครับ ก็จะเป็นตามที่ผมเขียนเอาไว้เลยนะครับ ว่ามันจะเกิด X cross ขึ้นที่กี่ stop แล้วก็กับเลนส์ระยะไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบคุณภาพของตัวฟิลเตอร์ที่มากับตัว RevoRing ตัวนี้นะครับ ว่าในเรื่องของ Color Cast แล้วก็ในเรื่อง Sharpness ว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคครับ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับ กับการทดสอบคุณภาพของฟิลเตอร์ตัวนี้สำหรับตัว revoring ตัวนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Product ที่น่าสนใจมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานที่สูงมากๆ ไม่ว่าจะสามารถเป็นตัว Step Ring ได้ จะเป็น Variable ND filter ได้ เป็น cpl filter ได้ด้วย แล้วก็ยังเป็นฟิลเตอร์ที่มีคุณภาพที่สูงมากๆ เรียกว่าครบจบในตัวเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัว revoring ตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Zoom Camera ทุกสาขานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ